รู้รักภาษาไทย
ตอนใบเสมา
รอบรอบอุโบสถมีใบสมเหมา เอ้ยใบเสมา
ใบอะไรนะ ใบสมเหมา หรือใบเสมากันแน่
ใบเสมาซี่ที่อยู่รอบโบสถ์
ทำไมเรียกว่าใบเสมา
คำว่าเสมาแปลว่าเขตที่เรียกว่าใบเสมาคงเป็นเพราะเสมาทำเป็นรูปเหมือนใบไม้
แล้วทำไมมีใบเสมารอบๆโบสถ์ล่ะ
คุณยายพี่เก่งเคยพูดว่าเสมาเป็นเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์เขามักจะปักไว้8ทิศรอบโบสถ์และมีเสมาที่อยู่หน้าโบสถ์เรียกว่าเสมาเอกถือว่าเป็นเสมาที่สำคัญที่สุด ใบเสมาเป็นแผ่นหินที่ใช้เป็นเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย